งามหลาย เราเล่น ขอเบิ่งอันนี้ก่อน ให้เราเบิ่ง
โอ้ย เป็นลูกยางปั๊ม
ลูกยางปั๊มเบรกเนาะมันเบรกบ่อยู่เนาะ
เป็นลูกยางปั๊มเบรกเออ ต้องเกี่ยวแก้กับลูกยางปั๊มเบรก
เดี๋ยวจะให้น้องนุ้นเบิ่งให้อยู่ เดี๋ยวจะให้น้องนุ้นมาเบิ่งให้ว่ามันนั่น
รถจอดไว้ซื่อๆ
จะ ของเราเราบ่
เอาเลย
จ้ะนี่แหละ ดีดีอยู่ตู้ เรียกว่า
โอ้เนี่ยโดยสตาร์ทเขาเปลี่ยนให้ใหม่เลยตัวนี้
จ้าเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยจ้ะเห็นไหมคะพี่น้องจ้าเห็นไหมโอ้ยจังแม่น อันเฮียเราดูแลเบิดสุอย่าง
แอร์นี่มันบ่เย็นนี่มันก็ต้องเป็นจังซี่ บ่ยากดอกเขาล้างอัดฉีดคราวเดียวเท่านั้นจังซี่
บ่ได้ยากแล้วแต่บ่ได้เราก็สิได้เดี๋ยวถ้าเรามีเวลาเราจะได้มาทำความสะอาด
นี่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  นี่ เนี่ยนี่ละต้นเขาเปลี่ยนให้ใหม่ของโซล่านี่แหละ
เด้อ
เออนี่
โอ
ต้น้
นี่เนาะนี่เนาะนี่เนาะ
นี่ละนี่ละนี่ละเขาเป็นกองโซล่า
ที่เขาเปลี่ยนมื้อนั้นเนาะ โอ้เจที่ว่าน้ำมันมันเฮียนแหม
อืมอืม
น้ำมันเฮียสะแหมมื้อนั้นแหมเพิ่นเติมให้อัน เต็มถังจังใดขี่มาค่ะเดียวบ่ทันได้นั่นน้ำมันเหลือครึ่งถังพะนะแล้วก็ได้แล่นเข้าร้านเลย
นี่กองโซล่า
จ้ะ แล้วเพิ่นจะดีเราก็เลยมาชื่นชมน้ำจ้ะอีตาเรามาชื่นชมรถน้ำแล้ว ดีใจน้ำแล้วขอบคุณนั่นเฮียพร้อมแล้วว่าขอบคุณหลายที่เมตตาหลาน หลานก็บ่มีรถใส่รถ ขี่ เอา ส่วนคันนั้นของพ่อมอดแล้วก็ ใส่ขี่เลยจ้ะถ้าคันนั้นบ่นั่นแล้วก็สิสับเปลี่ยนสลับกันจ้ะรถคันนี้ต้องเอามาซ่อมบำรุงมาแล้ว เนี่ยจ้ะล้อนี่ต้องเดี๋ยวสิได้เอาไปปาให้เพื่อนปาให้จ้ะเพราะว่า เหยียบตะปูพี่น้อง พี่มอดว่าเราเหยียบตะปูแล้วบอกว่าให้ไปเปลี่ยนให้เพื่อนปาให้แน่พะนะ ก็ที่ต้องไปบูรณะที่ต้องไปซ่อมแซมต้องไป ให้สร้างเพื่อนเบิ่งก็คือมีเบรกมีเบรกแล้วก็เนี่ยค่ะ ล้อนี่แหละต้องให้เขาเพิ่นปะไม้แล้วก็สลับหน้ายางค่ะสลับล้อหน้าไว้หลังหลังไปไว้หน้าเลยจ้ะพี่น้อง แล้วก็แอร์ อุ้ยพี่น้องมึงล้ม มึงล้มดูล่ะโอ้ย ก็ล้มคักล้มแน่แท้เบิ่ง ล้มเด้อจ้าพี่น้องโอ้ยล้มก็นี่ล้มคักล้มแน่อะไร
นี่ประตูตัวแรกของ ประตู ตัวที่ไง
แม่นบ่ตัว
ที่เป็น
โอ้ย น้องมิวน้องมิวเห็นน้องมิวว่าแม่รถพ่อติ ที่แรกเพิ่นว่าแม่นรถพ่อเพิ่นมาเพิ่นว่าบ่แม่นลูก อันก็แม่นอยู่ล่ะอีกคันนึงที่ว่าแต่ว่ารถคันนี้จะเป็นเฮียที่เพิ่นอันเอาให้พ่อมาใช้อันดอก แต่ว่าให้
เออ น้ำมันเครื่องน้ำมันยังสิเขาเปลี่ยนเบิดเลยสิ
ไอ้ เบิดแล้วตู้เฮ็ดใหม่เบิดแล้วจ้ะ ก็เลยว่าอันเพิ่นอันให้พ่อใช้
ตอนบอกตอน ถ่ายลงคลิปตอนสตาร์ทเครื่องนี่ ก็เบิ่งอยู่หั่นล่ะเบิ่งอยู่ในอันโทรศัพท์นำบักจานนี่
เด้อ โอ้ เราเบิ่ง YouTube พี่น้องจ๋าเพิ่นเปิด YouTube ไปเราเบิ่งเราเลยออกมาเบิ่งรถอันอยู่ทุ่งนานำหลานเอาอันเค้กมาให้หลานพร้อมพะนะ เราเบิ่ง YouTube นำเพิ่นเพิ่นเปิดใน YouTube ให้เบิ่งเลยออกมาเบิ่งว่า อัน คือดีแท้เพิ่นคือใจบุญแท้เพิ่นคือได้อันยกรถเป็นคันให้พูนเพิ่นว่าเราว่า เพิ่นคือใจดีคักแท้ขอให้เพิ่นร่ำๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงเด้อว่านะเพิ่นเราก็บอกจังซี่แหล้วเนาะ พี่น้อง น้องมิวอันก็ว่าแม่นรถพ่อเจ้าของ ว่าเป็นคันนั่นว่าคันที่พ่อเพิ่นใช้อยู่ซั่นเด้ก็เลยว่าบ่แม่นมันอีกคันนึงที่อันนี้เฮียเพิ่นให้มาแต่ให้อาแพเพิ่นขับมาส่งก่อนมาเพราะว่าต้องมา ดูแลหลายๆอย่างก่อนเนาะจ้ะพี่น้องจ้า แล้วก็ถ้าสิเราสิไปใช้จังซี่ก็ด้านหลังก็บ่ทันได้มีหยังคุ้มจ้ะ อากาศสิเข้าหน้าฝนเนาะพี่น้องเนาะ ของเราก็สิเปียกสิหยังอีกก็เลยว่าเดี๋ยวเอามาเฮ็ดมาซ่อมแซมมา หลายๆอย่างให้มันแล้วก่อนจั่งค่อยเอาไปใช้จ้ะ พี่น้อง นี่ล่ะจ้ะเหตุผลที่เรายังบ่ทันได้เอาไปใช้เด้อพี่น้องเด้อ ก็ให้เฮ็ดอันหลายๆอย่างให้มันแล้วก่อนเนาะพี่น้องเนาะให้มันดี พู้นแล้วอากาศยามมื้อแลง อันนี้ต้องไปซื้อไอ้นั่นลงตู้ลงอะไรนะ ตรงล้องกระบะมันเนาะ จ้ะที่ต้องเปลี่ยนใหม่ที่พอหมอดแล้วว่าเดี๋ยวเราต้องเฮ็ดอันนี้ใหม่เนาะจ้ะพี่น้องเปลี่ยนอันนี้ใหม่ แล้วก็ จ้ะวันนี้แม่นไหมฝาท้ายซื่อๆ เปลี่ยนแต่ฝาท้ายเอ้ยบ่แม่นฝาท้ายพี่น้องไฟท้ายเอิ้นผิด จ้ะเราว่างแล้วมาเราก็สิได้ซื้อมาใส่มาเปลี่ยนเนาะพี่น้องเนาะ เอาเสียงสตาร์ททึมเจยแล้วเนี่ย ก็โอเคน่ะตู้ เตยขับเบิ่งเตยขับเบิ่งมื้อเช้านี่จวดเลยเด้ เตยถอยจืดไปพุ่นน่ะอู้แต่ว่า ต้องเบรก เบรกต้องระวังเรื่องเบรกอะพี่น้องเดี๋ยวต้องเบิ่งเรื่องเบรกก่อน นั่นแหละค่ะเราก็เลยบ่ทันได้เอาไปใส่เนาะพี่น้องเนาะ เข้าใจตามนั้นเด้อพี่น้องจ๋าโอ้ยงามพี่น้องจ๋า ยังล้อดำล้อใหญ่ปะเนี่ย น้องมิวว่าแม่เท่แท้นะแม่น้องมิว น้องมิวแม่เท่แท้พะนะเพิ่นเห็นเพิ่นออกมา
ต้องถามหูเติงเบิ่งมันสิเฮ็ดได้อยู่ดอกเบรกน่ะบ่ใช่ปัญหาดอก
เออ
ยางมาเปลี่ยนใหม่ก็โอเค
อ๋อเดี๋ยวสิให้หลานมาเบิ่งซั่นน่ะหลานเขาเป็นอันช่างรถอันนั้นอยู่จ้ะเดี๋ยวจะให้เขามาเบิ่งให้กับเบรกรถเนาะพี่น้อง เดี๋ยวให้หลานเขามาเบิ่งให้ เอา ดูล่ะ ลมแฮงแฮงตู้
เบรกบ่อยู่เนี่ยบ่มีอันอื่นขัด เลยมีอย่างเดียวคือลูกยางปั๊มเบรกเท่านั้น
โอ้ลูกยางปั๊มเบรกอีตาแล้วว่าลูกยางปั๊มเบรกนะ ถ้าเปลี่ยนอันอื่นมันมีปัญหา
ปั๊มเบรกอย่างเดียวมันเบรกบ่อยู่
โอ้ยลมพี่น้องลมเย็น มื้อนี้ใคร
เบรกนี่นะมันเบรกมันสิบ่เข้าไปผู้นี้มันสิพูดออกเลยมันสิบูมบอกเลยนะมันบ่แล่นตามไอ้นี่เข้าไปนะ
โอ้แต่ ตามนั่นแหล้วเนาะตัว
ปั๊ม ลูกยางปั๊มเบรกเท่านั้น เปลี่ยนลูกยางปั๊ม
บ่ค่ะไว้ข้างนอกนี่แหละลูก
เบรกหัวซักหัวขวมเนาะ
เบรกหัวซักหัวขวมที่ตัว
มันเป็น ประเภทเลี้ยงรถพุ่งเบรกบ่อยู่นี่แต่ลูกยางปั๊มเบรกเท่านั้นล่ะ
<laughs> อ่ะแล้วพี่น้องเราแวะมาขอมาหาเราแวะมาเล่นน้ำพ่อตายายแดง
มันเบรกมันบ่เข้าไปนั่นน่ะมันบ่นี่
อีตายายแดงพี่น้องเราแวะเอาเค้กมาให้หลาน นี่ล่ะ จ้าตัวอะไรเดี๋ยวจะให้น้องนนท์พุ่นละมาเบิ่งให้ น้องนนท์มันเฮ็ดเป็นอยู่ โอ้ยสบายเถอะเนาะเจ้าบ่ปวดแขนติลิงน้อย ไปอยู่อย่างสูงแท้ พูดละลมพัดมาแล้วก็บ่สนใจเองเด้อพุ่นละหอยอ่อนต้นอ่อนต้นอยู่พี่น้อง <laughs> เอาค่ะคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้าพี่น้องจ้า มารีวิวรถอีกรอบนึงแล้วจ้าให้อันพี่น้องเขาเบิ่ง พบพ้อกันคลิปใหม่จ้าสวัสดีค่ะ